แนวทางล่าสุดนะครับที่คสช.ได้ทำด้วยการลดต้นทุนให้บรรดาชาวไร่ชาวนาด้วยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของชาวนาเนี่ยนะครับเขาลดต้นทุนให้ถึง 432 บาทต่อไร่มติล่าสุดของคณะรักษาความสงบแห่งชาติในครั้งนี้เนี่ยนะครับเพื่อช่วยเหลือบรรดาเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี 57/58 นะครับโดยจะไม่ใช้นโยบายแทรกแซงการตลาดตามแนวทางเหมือนกับเดิมๆที่ผ่านมาครับเขาต้องใช้งบประมาณจำนวนมากและเป็นการบิดเบือนราคาข้าวด้วยนะครับส่งผลต่อเกษตรกรและการค้าข้าวโดยแนวทางการแก้ปัญหานั้นต้องเป็นไปตามกลไกตลาดนะครับซึ่งทางคสช.ย้ำมาเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นครับจึงจะใช้มาตรการเพิ่มรายได้ด้วยการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเพิ่มมูลค่าข้าว 3 อย่างนี้นะครับถือว่าเป็นองค์ประกอบหลักด้วยมาตรการที่มาสนับสนุนด้วยการลดราคาปัจจัยการผลิตอย่างเช่นราคาปุ๋ยจะอยู่ที่ไร่ละ 40 บาทสารเคมีอยู่ที่ไร่ละ 20 บาทเมล็ดพันธุ์อยู่ที่ 122 บาทในส่วนของค่าบริการเกี่ยวข้าวก็จะให้ลดลงมาอยู่ที่ 50 บาทต่อไร่ในส่วนของค่าเช่าที่นาก็จะให้ลดลงขั้นต่ำอยู่ที่ 200 บาทต่อไร่นะครับเพราะฉะนั้นครับจากต้นทุนการผลิตที่อยู่ที่ไร่ละ 4,787 บาทจะสามารถลดต้นทุนลงไปได้ถึง 432 บาทต่อไร่ก็จะเหลือประมาณการต้นทุนการผลิตอยู่ที่ตกแล้ว 4,355 บาทต่อไร่นะครับ นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมยังมีมาตรการสนับสนุนด้านการส่งเสริมปัจจัยการผลิตไม่ว่าจะเป็นการใช้ปุ๋ยอินทรีย์การลดดอกเบี้ยเกษตรกรการส่งเสริมการตลาดการส่งเสริมการขายข้าวทั้งในและต่างประเทศครับมาตรการส่งเสริมการมีส่วนร่วมนี้นะครับจะใช้วงเงินในการดูแลราคาข้าวปีนี้อยู่ที่ 4,747 ล้านบาทก็จะทำให้ราคาข้าวนั้นขึ้นมาอยู่ที่ 8,500 ถึง 9,000 บาทต่อตันครับและพอหักราคาจากต้นทุนชาวนาก็จะได้กำไรอยู่ที่ 15-20% สำหรับการช่วยเหลือผลิตในฤดูกาลนี้อีกด้วยนะครับ ขณะที่ไปดูความคืบหน้าของทางด้านคมนาคมกันหน่อยนะครับล่าสุดก็เตรียมเสนอให้กับทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติต่ออายุรถเมล์ฟรีรถไฟฟรีรวมถึงรถสาธารณะต่อไปอีก1 ปีครึ่งเลยนะครับซึ่งมาตรการเหล่านี้ก็คงเป็นที่พึงพอใจกับบรรดาภาคประชาชนอย่างเราๆนะครับที่จะมีโอกาสได้ใช้รถสาธารณะกันแบบฟรีๆทุกประเภทซึ่งมีการต่อกันมาอยู่ตลอดเวลาเราจะเห็นว่าทุกๆเดือนทุกๆ2 เดือน 3 เดือนเนี่ยนะครับซึ่งรองปลัดกระทรวงคมนาคมคุณธีรพงษ์รอดประเสริฐนะครับก็พูดถึงว่าสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเขาได้เสนอผลศึกษาความเหมาะสมไปนะครับว่าการดำเนินงานสนับสนุนมาตรการลดค่าครองชีพของประชาชนไม่ว่าจะเป็นรถเมล์ฟรีรถไฟฟรีมาให้กระทรวงคมนาคมพิจารณาขยายมาตรการรถเมล์ต่อไป ฟรีต่อเนื่องไปจนถึงปลายปี 58 เลยนะครับเพื่อที่จะรอจนกว่าจะทำระบบการให้บริการ e-ticket หรือเรียกว่าตั๋วร่วมให้แล้วเสร็จซะก่อนนะครับก็คาดว่าจะใช้ระยะเวลาจัดทำประมาณอีกปีครึ่งครับคุณผู้ชมโดยกระทรวงเขาก็จะเสนอให้คณะรักษาความสงบแห่งชาติรีบพิจารณาอนุมัติเป็นครั้งครั้งไปแล้วครั้งต่อไปเนี่ยนะครับจะเสนอในช่วงก่อนที่มาตรการเดิมจะหมดอายุคือสิ้นเดือนกรกฎาคมปีนี้นะฮะ ส่วนมาตรการลดค่าครองชีพของประชาชนในระยะยาวหลังจากมีการใช้ระบบตั๋ว e-ticket แล้วล่ะถามว่าทำอย่างไรนี่คือคำถามที่เราต้องถามกันต่อเขาก็บอกนะครับว่าคาดว่าในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมนี้นะครับทางกระทรวงคมนาคมจะนำเสนอผลศึกษาให้กับทางคสช.ไปพิจารณามาตรการที่เหมาะสมเขาส่งตัวเลือกเอาไว้อยู่2แนวทางอย่างแรกคือให้ยกเลิกมาตรการลดค่าครองชีพเดิมหมดเลยทั้งจะเป็นรถเมล์ฟรีรถไฟฟรีนะครับหรือใช้มาตรการเดิมแต่ว่ามีเงื่อนไขผูกเข้ามานั่นคือให้ใช้ฟรีเฉพาะกลุ่มคนพิการบ้างเช่นกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มพระภิกษุส่วนนักเรียนนิสิตและนักศึกษาก็ให้ส่วนลดเป็น 50% ต่อไปก็ยังเป็น2แนวทางที่จะต้องรอดูการพิจารณาต่อกันไปนะครับว่าจะได้รับประโยชน์โดยเฉพาะกลุ่มคนประเภทไหนมากที่สุดครับ ขณะที่ความคืบหน้าของด้านโทรคมนาคมกันหน่อยนะครับการที่คสทช.วันนี้จะมีการหารือ ถึงโครงการที่มีการพูดถึงกันมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซิมดับ 1,800 เมกะเฮิรตซ์ 900 เมกะเฮิรตซ์ก่อนที่จะมีการประมูลไปก่อนสิ้นปีนี้ก็ดีเนี่ยนะครับอีกหนึ่งผลกระทบที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะในส่วนของคนที่เกิดปัญหาจากการเล่นแอปพลิเคชันเกม Line Cookie Run นะครับวันนี้จะมีการเชิญบรรดาภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นทาง Line ทาง Google ทาง AIS มาพูดคุยกันรวมถึงปัญหาโรมมิ่งสัญญาณมือถือด้วยนะครับทางเลขาธิการกสทช.ครับคุณถากรตันทสิทธิ์บอกถึงมีนักธุรกิจเดินทางไปต่างประเทศเขาร้องเรียนมายังกสทช.จำนวนมากนะครับในขณะที่เขาเดินทางไปต่างประเทศในระยะเวลา1เดือนปรากฏว่าโทรศัพท์เนี่ยเสียแล้วพยายามปิดไปแล้วแต่ยังบอกว่ามีการเรียกเก็บค่าบริการสูงถึง14ล้านบาทเนี่ยเพราะฉะนั้นครับกสทช.ก็เลยได้เจรจากับผู้ให้บริการมือถือระบบนั้นๆเนี่ยนะฮะสอบสวนเบื้องต้นแล้วก็คาดว่าอาจเป็นการพิมพ์ใบเสร็จเรียกเก็บเงินผิดพลาดซะมากกว่าครับโอ้โหตัวเลขสูงนะครับถึง14ล้านบาทก็ต้องสอบสวนข้อเท็จจริงให้ชัดเจนก่อนเพราะการใช้บริการแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนเดี๋ยวนี้แพร่หลายมากขึ้นและการใช้บริการโดยขาดความรู้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับส่วนอีกหนึ่งกรณีที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับที่เล่นเกมคุกกี้รันจนต้องมีภาระค่าบริการกว่า 200,000 บาทนั้นเนี่ยนะฮะกสทช.เขาได้เชิญผู้ปกครองและผู้ให้บริการ AIS มาหารือร่วมกันแล้วเมื่อวานนี้นะครับโดยจากการพิจารณาในการตรวจสอบแล้วก็คือทาง AIS ให้เหตุผลว่าเป็นการรู้เท่าไม่ถึงการเพราะฉะนั้นก็เลยยกเว้นค่าบริการดังกล่าวนี้ให้เพราะว่าเด็กก็ยังไม่ถือว่าเป็นบรรลุนิติภาวะแต่ก็ต้องแก้ไขกฎหมายกันต่อไปว่าตกลงแล้วการผูกเงื่อนไขกับโอเปอเรเตอร์ต่างๆกับหลายบริษัทรวมทั้งผู้บริโภคที่เป็นเด็กเนี่ยแต่อาจจะใช้บัญชีของผู้ใหญ่จะแก้ไขกันอย่างไรนะครับ ฉะนั้นใครที่มีความเดือดร้อนจากปัญหาเหล่านี้นะครับสามารถโทรสายด่วนไปที่หมายเลขโทรศัพท์ 1200 ของกสทช.ได้ทันทีนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมีการพูดถึงกันด้วยนะครับอีกหนึ่งมาตรการที่จะมีการพูดถึงกันในวันนี้นั่นก็คือเรื่องของคูปองทีวีดิจิตอลก่อนหน้านี้มีการกำหนดมาโดยเฉพาะล่าสุดอย่างคสช.นะครับได้พูดถึงการกำหนดวันประชาพิจารณ์หลังจากมีภาคเอกชนโดยเฉพาะผู้ประกอบการทีวีดิจิตอลทั้งสองฝั่งฝั่งที่จะเป็นสนับสนุนทางกสท.ก็ดีในเรื่องของการแจกจ่ายคูปองทีวีดิจิตอลนะครับล่าสุดเนี่ยนะครับทางกสทช.ชุดใหญ่ก็จะประชุมจัดทำประชาพิจารณ์โครงการแจกคูปองทีวีดิจิตอลเพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านไปสู่ภาคดิจิตอลแบบทั้งระบบนะครับ หลังจากที่คสช.เขามีหนังสือคำสั่งมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นประเด็นการจัดทำประชาพิจารณ์คือราคาคูปอง 1,000 บาทและการใช้คูปองเพื่อเป็นส่วนลดการแลกซื้ออุปกรณ์ทั้ง 4 ประเภทนะครับคุณฐากร ตัณฑสิทธิ์ก็ยังบอกด้วยนะครับว่าการกำหนดประชาพิจารณ์ 4 ภาคก็จะมีทั้งกรุงเทพเชียงใหม่ขอนแก่นและสงขลานี่คือจังหวัดที่จะถูกนำมาใช้เป็นการกำหนดเงื่อนไขของคูปองทีวีดิจิทัลเบื้องต้นครับใช้เวลาอยู่ที่ 15 วันคุณฐากรมองว่าการแจกคูปองส่วนลดน่าจะเป็นรูปแบบที่สะดวกในการใช้งานของประชาชนที่จะนำไปซื้ออุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อการใช้งานของแต่ละครัวเรือนครับและจะเหมาะสมกว่าการแจกกล่องรับสัญญาณด้วยซึ่งแนวทางล่าสุดก็จะมีไม่ว่าจะเป็นให้แจกกล่องไปเลยดีกว่าไหมดีกับการแจกคูปองทีวีดิจิตอลก็ต้องรอข้อสรุปกันต่อนะครับเพื่อไปถามกับทางสมาคมมีเดียเอเจนซี่ของไทยก็พูดถึงการสำรวจที่ผ่านมาว่าการรับชมทีวีดิจิตอลของครัวเรือนไทยในขณะนี้เนี่ยนะฮะส่วนใหญ่คุณผู้ชมยังรับชมผ่านช่องทางเคเบิลและทีวีดาวเทียมส่วนผู้ชมที่รับชมผ่านเสาก้างปลาหรือรับชมได้เฉพาะช่องอนาล็อกมีสัดส่วนลดลงต่อเนื่องนะครับล่าสุดคือเดือนเมษายน 2557 อยู่ที่ 21% และเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนก็ลดลงอยู่ที่ 14% เท่านั้นเองนะครับส่วนปัญหาการรับชมทีวีดิจิตอลก็พบนะครับว่าเกิดความสับสนในตัวเลขช่องด้วยหลายช่องยังนำเสนอผังรายการไม่เต็มรูปแบบและปัจจัยสนับสนุนคูปอง ยังล่าช้าด้วยนะครับกว่าเดิมที่กำหนดเอาไว้เดือนกรกฎาคมก็คาดว่าภายในเดือนสิงหาคมเดือนกันยายนนี้นะครับก็ได้จะมีความคืบหน้าใหม่ทีสำหรับการแจกจ่ายคูปองทีวีดิจิตอลรวมถึง 4 เงื่อนไขว่าใครจะนำคูปองนี้ไปแลกซื้ออุปกรณ์ไหนได้บ้างนะครับและทั้งหมดนี้คือชั่วโมงธุรกิจในวันพุธแบบนี้นะครับวันนี้ผม wootthinan นาหิมพร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ